เข้าชุดเต็มนะครับ เข้าชุดเต็ม เข้าชุดตัดรอบสองนะครับชุดห้าหางนี่หลุด
โอ้ตัดรอบสอง
ครับ ชุดห้าหางนี่หลุดนะครับ ส่วนมากจะมาบนนะครับ มาบน ก็ยังยกตัวอย่างให้ดูอันนี้แหละครับผม งวดเมื่อกี้ก็เข้าหกหนึ่ง หกหนึ่งกับสี่สาม
ครับ
นะครับ อันนี้ก็เก็บไว้ เก็บไว้ดูครับ เก็บไว้ดู ก็มี หลายอาจารย์นะครับ ท่านก็ทักมาบอกว่าสูตรนี้โอ้ยแม่นเข้าตลอดนะครับ ท่านก็ทักมาเนาะ
อืม
ก็ไป ประยุกต์กับสูตรของท่านเองนะครับผม
เอาไปประยุกต์เอาไปดูเองนะครับ
ใช่ ใครมีเลขวิ่งที่แม่นๆก็มาประกบใส่ชุดนี้นะครับ ส่วนมากจะเป็นบนนะครับ
ครับ คือหาตัวจับอยู่ในนี้เลย
หาตัวจับอยู่ในนี้นะครับ อืม ผมก็มีหลายอาจารย์หลายสูตรก็มาตัดนะครับ
ครับ
ก็ถือว่าเข้าอยู่นะครับผมเป็นชุดสองตัวบนตลอดชีพนะครับผม ส่วนวันนี้ก็จะเป็น ชุดตัดนะครับ แล้วก็จะมีชุด หลักร้อยมาให้นะครับ
อืมมีหลักร้อยด้วย
หลักร้อยของปู่ที่ว่าส่งลูกเรียนจนจบปริญญาเอกนั่นแหละครับผม
โอ้ ครับ
ท่านบอกว่าท่านเข้ามาตลอดนะครับผมสำหรับเลขหลักร้อย นะครับ ก็ก็มีเขาขอมากันเยอะนะครับ ว่าตัวไหนนะครับ หลักร้อยของปู่ก็มี ศูนย์กับหนึ่งครับผม
งวดนี้
งวดนี้
งวดนี้มาศูนย์กับหนึ่งหลักร้อยนะครับ
หลักร้อย ครับผม หลักร้อยนะครับผม ส่วนหลักวิ่งที่ผมไปเรียนมาอีกอาจารย์ท่านหนึ่ง ก็มาหกกับเก้า นะครับ
วิ่งหกกับเก้า
ครับหน่วยสิบนะครับหกกับเก้า นี่ครับผม
หน่วยสิบ หกกับเก้า
ครับ เด่น
มาด้วยกันไหมเนี่ย หกกับเก้า
ก็มีโอกาสมาด้วยกันครับ
มีโอกาสใช่ไหมครับ
ครับผมมีโอกาสมาด้วยกัน
โอ้ เพราะว่ามันเป็นหน่วยทั้ง
แต่
ทั้งหน่วยทั้งสิบเนาะ
ครับ เพราะว่าสูตรนี้ก็คือว่าปีหนึ่งนี่จะหลุดอยู่แค่สองครั้งนะครับสำหรับเลขติด นะครับ ก็ไปเรียนจากอาจารย์มาหลาย ๆ อาจารย์นะครับ ผมท่านก็สอนมา กองก็ลองไล่ดูหลาย ๆ อาจารย์ ก็งวดนี้ก็มี หกกับเก้านะครับ ผมหน่วยสิบ
หกกับเก้าหน่วยสิบ
ครับ ส่วนปู ที่ส่งลูกเรียนจบป.เอกนั่นคือได้มาศูนย์กับหนึ่ง
ศูนย์กับหนึ่ง
นะครับ
อันนี้เป็นหลักร้อยเลย
หลักร้อยครับผมมาตัวหนึ่ง
ไม่เคยหลุดไหมเนี่ย
ยังไม่เคยนะที่ผมทำทำมาสี่ห้างวดนี่คือ มาตลอดนะครับ
คือหลักร้อยนี่ของท่านนี่ไม่ ไม่เคยหลุดเลยนะครับ
ไม่เคยหลุดครับผม คือเด่นคือศูนย์
เด่นคือศูนย์วันนี้
ครับ
อ้าว
แต่ว่างวดเมื่อกี้ท่านท่านมาเจ็ดกับแปดเนาะ
ครับ
ท่านเด่นเจ็ดแต่มันมาออกแปดมันมามาหลักร้อยมาแปด
เป็นอ่า หลักร้อยมาแปด
นะครับ
เป็นแปดสี่สามนะ
ใช่ แปดสี่สาม
อันนี้
นะครับ
ครับเท้าความให้ดูเด้อพี่น้องเอฟซี
ครับ
ครับ เท้าความให้ดูนะครับ
ใช่ วันนี้ผมก็เลยตัดมานะครับ ตัดมา ให้ทั้งบนทั้งล่างแล้วก็เน้นมาให้นะครับ
อันนี้เป็นชุดตัด
ชุดตัดครับแล้วก็
ชุดตัดแต่เป็นชุดเต็มใช่ไหมครับ
ครับผม คือคือเป็นชุดตัดออกมาเลยครับผมสำหรับงวดนี้แล้วก็ตัวเน้นจะมีอยู่ห้าหาง
อืม อืมอ๋อ
นะครับ
ตัวเน้นมีห้าหางแต่ตัดมาครบแล้วงวดนี้
ครับ ครบแล้วครบแล้วครับผม
ไม่เหมือนงวดที่แล้วเนาะ
ครับเดี๋ยวทีมงานพ่อสอเดี๋ยวจะมาไม่ทันก็เลยผมตัดให้ก่อนเลย
โอ้ ครับครับ
ให้ให้ก่อนเลยครับผม
สุดยอด สุดยอดนะพี่น้อง
ใช่ครับ
เอฟ ซี ที่ดูอยู่วันนี้นะได้ชุดเต็มเลยนะครับ
ครับผม ได้ก่อนใครเลยครับผมได้ก่อนใครเลย
อืมได้ก่อนใครเลย
ครับผม ใครได้ดูนี่ถือว่าได้ได้ก่อนเลยครับผม
ถือว่าโชคดีมากๆ
ครับ วิ่งวิ่งหลักร้อยคือศูนย์กับหนึ่งนะครับ ส่วนวิ่งหลักหน่วยสิบวิ่งหกกับเก้านะครับ
หลักหน่วยสิบคือหกกับเก้าเนาะ
ครับผมก็เป็นสูตรของที่อาจารย์ท่านให้มาเนาะคุณพ่อเมืองเพชรนะครับผมที่ท่านให้มานะครับ
พ่อเมืองเพชร
เป็นสูตรสามตัวตลอดชีพ แล้วก็มาตัดเป็นสองตัวนะครับ แล้วก็ส่วนหลักร้อยก็จะเป็นปู่ส่งลูกเรียนจบปริญญาเอกนะครับ ท่านสูตรของท่านคือส่งลูกจนจบปริญญาเอกนะครับผม
ก็ถือว่าสุดยอดนะ
ก็ถือว่าสุดยอดนะครับ
สุดยอด
ยังยังไม่หลุดนะครับสำหรับหลักร้อยของท่านเนาะ
หลักร้อยไม่เคยหลุด
ยังครับยังยังผมก็จะเอาหลักร้อยเนี่ยมาใส่บนนะครับ ผมมาเติมข้างหน้าเอา
ครับ
นะครับอ่ะพร้อมดูตัวเลขยังครับ
อ่ะอีกแป๊บ
พร้อมแล้วพร้อม
อีก
หนึ่งเอา
ยัง
แป๊บนึงเนาะเอา
อีกแป๊บนึงครับ
ถามได้นะครับ ผมถามได้
อืม โอปอ งวดที่แล้วนี่เข้า
เข้าเข้า
เข้า ชุดเต็มหรือว่าชุดตัดแล้ว
ของผมจะตัดอยู่สองรอบนะครับ
ครับ
เข้าชุดอ่ารอบสองชุดชุดเต็มจะเป็นตัวนี้ครับ ชุดเต็มจะเป็นตัวนี้
อ๋อ อันนี้ชุด ชุดใหญ่ชุดใหญ่
ใช่ชุดใหญ่เลย อันนี้คือชุดตลอดชีพ
อันนี้สี่สิบกว่าหางใช่ไหมครับเนี่ย
สี่สิบกว่าหางครับแคปไว้ดูครับถ่ายเอกสารไว้ดู
อืม อืม ครับครับ
ขาดหมดแล้วเดี๋ยวผมจะไปเคลือบไว้แล้วครับทีนี้
อืมอืมแคป แคปไว้ดูได้นะครับ
ครับ
อันนี้เป็นชุดใหญ่นะครับ
อยู่ในวงกลมนี่คือเป็นตัวที่ออกนะครับ
คือ คือที่ออกมาแล้ว
ออกออกมาแล้วครับ แต่ก็มีสิทธิ์ที่จะกลับไปออกได้นะครับ
ครับ
ถ้าเรามีเลขวิ่งเด่นๆ เรามาเทียบในนี้ได้ใช่ไหมคะ
ได้ครับผมเอาไปเทียบเอาไปเทียบดูนะครับ
ค่ะ
อย่าเพิ่งว่าหลายหางเนาะ เพราะว่ามันมันก็หลายหางจริงๆแล้วครับผม
อันนี้คือชุดเต็ม ค่ะ
มันชุดเต็ม
แต่มันเป็น
มันชุดเต็ม
ชุดเต็ม ชุดตลอดชีพนะครับ
ครับ
ก็เก็บไว้นะครับ เก็บไว้ดูนะครับ
เก็บไว้ดูได้เนาะ
ครับ ก็มีสูตรของอาจารย์มาตัดเรื่อยๆนะครับผม
ครับ ขอดู ขอดูตัวอย่างงวดที่แล้วที่เข้ามีไหมครับอ๋อ
อืมไม่ได้เอามาเลย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่ได้เอามานะครับ
ไม่ได้เอามาครับผม ครับ
แต่ว่าทางช่องก็ได้ถ่ายทำไปเป็นชุดแรกเนาะ
ครับ เป็นชุดแรก
ชุดตัดเหมือนกัน เป็นชุดตัดเหมือนกัน
ใช่ครับ
แต่เป็นชุดเต็ม
หรือ หรือว่าใครไม่ชอบที่ผมตัดเหลือห้าหางก็เอาไปตัดได้นะครับเนาะ
เอาไปตัดได้
ใช่ครับ
อันนี้ส่วนมากจะเป็นสูตรบนหรือสูตรล่างคะ
ส่วนมากเน้นบน
เน้นบน
เน้นไปที่บน
ครับเน้นบนแต่มี
อ่า
เอฟ ซี เขาขอมาว่าขอล่างด้วยอ่ะก็ตัดให้เป็นล่าง
อืม
แต่ก็มันก็ไม่แน่มันอาจจะขึ้นบนก็ได้อย่างนี้นะครับ
ค่ะ
คือเราบอกล่างมันอาจจะขึ้นบนก็ได้
ใช่ครับใช่ แต่ที่เน้นๆน่ะมีอยู่ห้าหางนะครับ ที่เน้นไว้
เน้นเอาไว้เนาะ
ครับผม เน้นไว้มีแค่ห้าหางเท่านั้นนะครับ ก็ลองใช้วิจารณญาณดูนะครับเป็น
ครับตัวเลขก็เป็นเพียงแนวทางเนาะ
เป็นแนวทางนะครับ
ครับ
ก็ถือว่าก็เข้ามาอยู่นะตามสถิติเก่าเนาะที่ผมเคยไล่เรียงมาสูตรของคุณพ่อเมืองเพชรนี่ก็เข้าเป็นประจำท่านจนให้สูตรมาไว้ใช้ตลอดส่วนเลขวิ่งหกกับเก้านี่คือสองปีหนึ่งอ่ะจะหลุดแค่สองครั้ง
ครับ ที่ที่นำมาเสนองวดนี้นะหกกับเก้า
ใช่มันมันมีอยู่มันตัวเล็กแต่ว่ามันจะมองไม่เห็นผมเรียบเรียงไว้อยู่มันมันตัวเล็กนะครับ
ครับครับ ได้ได้ที่ที่คือโอปอไว้จับมาให้แล้วนะครับมีหกกับเก้าเป็นเลขวิ่งสำหรับงวดนี้
ใช่ ครับ ครับครั้งครั้งที่แล้วได้ได้แปดได้สองได้สามแปดสามสองอะไรเนี่ยแหละครับมันมันเข้าทั้งแปด
ก็มาทั้งมาทั้งแปดมาทั้งสาม
ครับใช่รอบนี้มาหกหกเก้าแต่ผมมันมันซ้ำกันเนาะ
มันซ้ำกัน
ผมก็เลยเอาแค่หกกับเก้ามา
เอาแค่หกกับเก้าถือว่าสุดยอด
ครับ ครับก็ไปเรียนอาศัยเรียนมานะครับผมท่านก็สอนนะครับ
ครับครับ
เอาโอปอขอดูหน่อยครับ
เอาตอนนี้ขอดูตัวเลขครับ
โอเคนี่นะครับ
เอาเตรียมแคปเตรียมจดเลยนะ
เตรียมไว้จดไว้นะคะ
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเอาเดี๋ยวค่อยเอามาตรงๆก็ได้ครับเอาไปทางนู้นก่อนนะครับ
เอาอันนี้ก่อนเนาะ
ครับได้ได้
สามารถมาบนล่างได้นะครับส่วนมากเน้นบนนะส่วนมาก
เต็ม
อืม
เน้นบนล่างจะขึ้นบนมากกว่า
มันมักจะเป็นแบบนั้นใช่ไหมครับ
ครับใช่แต่งวดเมื่อกี้มันมาทั้งบนทั้งล่างเลยนะครับ
เดี๋ยวรอเตรียมแคปเตรียมจดนะ
ครับในสีเหลืองๆก็คือห้าหางนี่คือเน้นนะครับ
คือเน้นให้แล้ว
ครับหลายๆหางเหลือแค่ห้าหางนะครับ
เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง
อ่าหลายๆเหลือห้าหางก็ไม่เยอะเนาะค่ะเนาะ
ครับ
เอามาอีกนิดนึงเอาหยุดจึกก่อนนะครับ
อืม
เอาพี่น้อง เอฟ ซี เตรียมแคปเลยนะครับอืมเอาเดี๋ยวเห็นหมดได้ยังโอ้มันตัวน้อยจิ้มปิ่มเลยเนาะ
ครับเดี๋ยวซูมดูนะครับเนาะ
เอาได้บ่พี่น้อง เอฟ ซี ไปซูมแล้วก็เอาไปขยายเบิ่งเองเด้อครับตามนี้นะครับ
ครับผม
เลขวิ่งนะครับเลขวิ่งหกกับเก้านะครับ
หน่วยสิบนะครับ
หน่วยสิบครับร้อยก็มีศูนย์กับหนึ่งนะครับวิ่งเหมือนกันนะครับมันมีชุดบนชุดล่างนะครับแต่ว่าส่วนมากจะเน้นบนนะครับพี่น้อง
ครับล่างจะขึ้นบนนะครับ
เอฟซีจะ ครับล่างมักจะขึ้นบนนะครับ
อ่าดูเป็นแนวทางนะคะ
ครับ
มักนำค่อยตามเด้อค่ะ
ตัดออกมาแล้วคือห้าหาง
เหลือห้าหางครับ
เก้าหนึ่งหกห้า
ไม่ได้อ่านให้ฟังนะครับเพราะมันเยอะนะครับ
หกเก้าศูนย์เก้า
มันเยอะนะครับ
อืมครับ
ห้าหนึ่ง
เอาตามนี้นะครับก็ขอบคุณโอปอครับขอบคุณ
ครับผมครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่
โอปอ
ผม
ขอบคุณ
ครับ
ะ
ค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
เป็นแนวทางนะครับ
อืมอ่ะ
โอเคเนาะ
ถ่ายคลิปแล้วพี่น้อง เอฟซีครับก็ขอบคุณพี่น้อง
ครับผม
เอฟ ซี เด้อครับที่เขามาเป็นหมู่เป็นเพื่อนครับ